ปี สองห้าหกแปด เราได้เห็นช่วงเทศกาลปีใหม่มีการเกิดอุบัติเหตุหนัก มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีบาดเจ็บมากมายครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการขับขี่รถยังไงให้ปลอดภัย แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียให้มากที่สุด อย่างเช่น Fortuner คันนี้ปีที่แล้วประมาณเดือนกันยาที่ผมได้เกิดอุบัติเหตุมา ขณะที่ผมจะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าศูนย์ดันลอปแห่งหนึ่งแถวแยกประชานุกูล ตอนที่ผมจะเลี้ยวผมให้สัญญาณเลี้ยวประมาณสักมากกว่า สามสิบ เมตรครับ เปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อย เราได้แผลนี้มา แผลนี้เกิดจากการเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นรอยแฮนด์ของเขานะครับ รถลองคิดดูว่ารถรถเขาสูงแค่ไหนเวลาเรานั่งจะอยู่แค่เนี้ย ตอนเรานั่งอยู่ด้านในอ่ะ กระจกเรามองไม่เห็นเขาเลยอ่ะ เขามา สมมติเขาเขานั่งขับอย่างเงี้ย ผมเห็นแค่หัวอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราเลี้ยวไปแล้ว มันก็ชนตามที่เราภาพกล้องวงจรปิดที่เราได้มาจากร้านดันลอปนะครับ คลิปนี้ก็รถยนต์ไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าเขาไม่ใส่หมวกกันน็อก ลองคิดดูว่า แล้วเขาล้มลงไปแล้วหัวฟาดกับพื้น แล้วเกิดการสูญเสียขึ้นมา เราคิดว่าสมมติว่าเป็นญาติของเรา เรา เราอาจจะรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการรีบของเราอ่ะ รถคันหน้าเขาให้สัญญาณที่จะเลี้ยว เราไม่ต้องไปแซงเขาครับ เรา เราอาจจะเร็วขึ้นแค่สองวิ เราจะเสียเวลามากกว่าสองชั่วโมง หรืออาจจะไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไขได้แล้ว เพราะฉะนั้นการขับขี่เราต้องดูว่ารถคันใหญ่มุมมองเขา ต่อให้เขามองผ่านหัวบ่าไหลมา เหมือนรถเก๋ง เราอาจจะมองไม่เห็นแล้ว เพราะรถมันบัง เพราะฉะนั้นวิธีที่แก้สำหรับรถยนต์ที่เป็นรถขนาดใหญ่ เวลาเราจะเลี้ยวด้านซ้าย เราจะชะลอเหยียบเบรก ให้สัญญาณไฟเลี้ยวก่อนทุกครั้ง แล้วก็ไม่เลี้ยวกระชั้นชิด เราดูว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาไหม ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งหักเลี้ยวเข้าซอยเด็ดขาดครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ผมเกิดมาดังกล่าว วิธีปรับพวงมาลัยอันดับแรกเราจะปรับพวงมาลัยยังไงให้เราสามารถควบคุมรถได้ดีที่สุด เรามีเทคนิควิธีที่อาจารย์เราสอนมาก็คือนำมือสองข้างยื่นไปด้านหน้า เอาตรงข้อมือนะครับ เราจะขนานกับพวงมาลัย เราจะได้จับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็คืนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่แบบมือไม่ถึงเงี้ย หรือว่าปรับไปเงี้ย แขนเรามันไม่สามารถหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้อย่างคล่องตัวในการคืนรถหรือการควบคุมรถได้ดี อย่างต่อมาก็คือเรื่องกระจก โอเค กระจกมองข้าง ตอนนี้เราจะเห็น รถประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระจก เราต้องปรับให้เห็น ขอบด้านซ้ายต้องเห็นกลอนประตูด้านหน้า แล้วก็ให้เห็นตัวรถแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือให้เห็นนอกตัวรถและก็ด้านข้าง มุมกระจก จะต้องอยู่ตรงริมเสมอครับ เราจะมองเห็นด้านนอกมากกว่า อย่างเช่นการออกจากซอยแบบนี้ครับ ที่เราจะเจอจุดบอดมากเลย มีต้นไม้ มีป้าย มีรถที่วิ่งมา มีรถมอเตอร์ไซค์ จักรยานยนต์ ตอนนี้รถว่างแล้ว เราก็เลี้ยวออกไปได้เลย เราเว้นระยะห่างอย่างปลอดภัยแล้วก็ชะลอ ไม่ไม่ต้องเบรกกระทันหัน กระจกมองข้าง ตอนที่เรานั่งอยู่บนรถเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ นิดเดียวครับ ไป เนี่ยครับ เราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากตรงแยกไฟแดง การยูเทิร์นรถโดยที่ห้ามเป็นห้ามยูเทิร์น เราเห็นรถช้าด้านหน้าใช่ไหมครับ รถซาเล้งและรถหกล้อ เราไม่ต้องไปขับไปจี้เขานะครับ เปิดสัญญาณให้ไฟเลี้ยวด้านขวา แล้วก็แซงขึ้นไป เว้นระยะห่าง ให้อย่างเหมาะสมครับ ไม่ใช่แบบ ต้องเว้นระยะห่าง ร้อยเมตรนี่ครับ คันด้านหลังก็จะบีบแตรใส่เรา เราเห็นสัญลักษณ์ยูเทิร์นด้านหน้า แสดงว่าต้องมีรถยูเทิร์นแน่นอน มอเตอร์ไซค์ด้านหน้า ไฟเลี้ยวเขาเล็กมากครับ เราต้อง ออกด้านซ้ายให้สัญญาณไฟเลี้ยว ถ้าเห็นรถตู้ทึบแบบนี้ไม่ต้องแซงไปนะครับ ออกไปเราอาจจะจ้าเอกับคันหน้าได้ เรารีบแค่สองวิอ่ะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หลายชั่วโมงนะ แล้ววันนี้วันที่สิบแปด มีเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์ เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตที่หน้าไปรษณีย์ไทย ล่าสุดเลยครับเมื่อเช้าทำให้รถติด สังเกตไหมคันหน้ามอไซค์ กับรถ โอเคคันหน้าเขาจะเลี้ยวเขาชะลอครับ ข้างหน้าโลตัสแครายเราจะเลี้ยวขวาเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ วิ่งขวาขึ้นมาเราค่อยให้สัญญาณแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไป เราให้สัญญาณตั้งแต่ตรงนี้เลยครับตั้งแต่ป้ายให้สัญญาณ ให้ยูเทิร์น เราจะทำนิสัยแบบนี้ครับปาดหน้าเข้าไปโดยไม่ให้สัญญาณเหมือนรถคันหน้า เพราะเราอะขับออกจาก ก่อนที่เราจะออกมาขับรถเราท่องในใจก่อนได้เราเป็นคนดี ไม่ต้องรีบมากก็ได้ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยของการยูเทิร์นที่รถ ออกมาจากแยกแคราย วิธีที่เราจะยูเทิร์นอย่างปลอดภัย เราไม่ต้องพุ่งไปนะครับดูมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับในการขับ ขับด้วยคุยโทรศัพท์ด้วย เราเห็นมอเตอร์ไซค์มาแล้วเราค่อยๆขยับรถออกไปเรื่อยๆ โอเค มันจะมีเสาเอบังเวลาเรายูเทิร์นเราจะมองไม่เห็นเลยประมาณสัก สิบถึงสิบห้า องศา ทีนี้เราออกมาได้หนึ่งเลนแล้ว ค่อยๆขยับ ไม่ต้องรีบมากนะครับรถที่ ออกมาจากแยกแครายอ่ะเขาเป็นไฟเขียวมา ต้องให้สิทธิ์เขาไปก่อน เรายูเทิร์นเรารอได้ ตามสุภาษิตที่ว่าเลยครับยิ่งรีบยิ่งช้า โอเคขอบคุณครับ เรายูเทิร์นได้แล้ว มีจักรยานยนต์สองคันด้านหลังตาม หลังเรามา โอเคมีจะพยายามแซงซ้าย นี่อันตรายมากครับเป็นจุดบอดเลยของรถใหญ่แซงซ้ายขึ้นมา นี่ก็เป็นความเสี่ยง ทั้งหมวกกันน็อกไม่ใส่ ข้างหน้าเราจะยูเทิร์นด้านขวา เราให้สัญญาณเขาก่อนเลยครับ ก็คือให้สัญญาณมากกว่า สามสิบ เมตรนะครับ โอเค ตรงนี้มีรถเลี้ยวมาปุ๊บเป็นจุดบอดใหญ่เลย เราค่อยๆเลี้ยวขวาเพื่อจะยูเทิร์น เรากะระยะก่อนว่า โอเค มีรถสามคันมา ความเร็วประมาณเนี่ยเขาให้สัญญาณถือว่าดีมากครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุ โอเค ยูเทิร์นได้แล้ว อีกประมาณ สามร้อย เมตร เราจะถึงเลี้ยวเข้าบริษัทเราครับ ตรงนี้จะมีปัญหาบ่อยมากสำหรับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าออฟฟิศเรา จะชอบมีมอเตอร์ไซค์ เวลาเราจะให้สัญญาณเลี้ยวซ้ายแล้วเขาจะแซงซ้ายเหมือนกัน โอเค อีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เราให้สัญญาณไปเลยครับ แล้วค่อยชะลอ เพื่อให้คันหลังรู้ว่าเราจะเลี้ยว โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการขับขี่รถให้ปลอดภัย อุบัติเหตุเกิดจากคนครับ รถเนี่ยเป็นลำดับรองลงมา ต่อให้รถไม่สมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะเราจะรู้เองว่าเราจะขับประมาณไหน แต่ว่าอุบัติเหตุหลักเกิดจากมนุษย์มากกว่า วิธีขับรถให้ปลอดภัยอ่ะบางทีผมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆในการจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย หรือเข้าที่มุมอับสายตา ผมจะใช้วิธีมองผ่านบ่าไหล่มันอาจจะมองได้แค่นี้ครับ แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดอ่ะเราต้องให้สัญญาณก่อนทุกครั้ง ถ้าเราเกิดเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุครับ แนะนำว่าเราลงไปดูเขาก่อน ไม่ต้องขับหนีหรือว่ากลัวอะไรก็ตามครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว แล้วคู่กรณีเขาอารมณ์ร้อน ผมขอแนะนำให้คุณล็อกรถแล้วอยู่กับตัวรถครับ แล้วโทรแจ้งประกันแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้มาระงับเหตุ บางทีเราลงไปช่วยเขาอ่ะ เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือมีการชกต่อยกันได้ครับ ที่เราเจอกัน เพราะถ้าคนอารมณ์ร้อนๆอ่ะ เราอยู่กับรถก่อน ไม่ใช่ว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุแล้วขับหนีเลยอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่อันนี้ไม่ส่งเสริมนะครับ บางทีเราทำอะไรต้องรับผิดชอบด้วยเอาแล้วขับเงี้ยครับ เนี่ยผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าเราขับรถเราแค่ต้องการไปถึงจุดหมาย เราไม่ต้องการไปทำอย่างอื่น นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการขับรถให้ปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ